สวัสดีค่ะ ตอนเย็นนี้นะคะ เราก็จะขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ก็เลยอยากมาทำคลิปนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเห็นคุณมัลลิกานะคะ ขอกล่าวนิดนึงอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ตอนนี้เธอช่างดูมีความสุขเหลือเกินนะคะ ก็คือว่าเธอไปทำ TikTok นะคะ ในช่องของเธอแล้วก็สามารถพูดได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่มีกฎข้อบังคับใดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเราไม่กล้าแสดงความคิดเห็นออกไปมากนะคะ แต่ว่านี่ฟังข่าวเรื่องนี้มาจะมาชวนให้คิดกับนิชากรนะคะว่า เออคุณมีทนายคนหนึ่งนะคะ ที่ออกมาพูดนะคะว่าการที่คุณธนาธรนะคะ ไปประกันคุณไอซ์นะคะ ออกมานะคะ หรือว่าพรรคก้าวไกลสมมติสมมตินะคะ ว่ากรณีที่เกิดขึ้นที่ไปประกันตัวคุณไอซ์มาในกรณีหนึ่งสองเนี่ย น้องชวนให้คิดนะคะ จากความรู้ของกฎหมายนะคะ ว่าคุณคิดว่าเจตนารมณ์ของคนที่ไปประกันตัวของคุณไอซ์ออกมาเนี่ย เป็นเจตนารมณ์ไปในทิศทางเดียวกับคุณไอซ์หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นเจตจำนงนะคะ หรือว่าเป็นเจตนารมณ์ในการประกันตัวก็คือมีความคิดไปในทิศทางเดียวกันนะคะ หรือเสมือนหนึ่งว่าอาจจะมีความคิดในเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเช่นเดียวกัน อันนี้โทษของคุณไอซ์เนี่ยจะมาถึงผู้ร่วมสมคบคิดด้วยนะคะ อ่า อันนี้เป็นกฎหมายข้อหนึ่งนะคะ ที่นี้ชวนให้คิดอาจจะหรืออาจจะใช่มาชวนให้ทุกท่านคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยประเด็นนี้นะคะ คนที่เป็นทนายหรืออัยการก็อาจจะต้องเอามาดูนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีทนายหลายคนออกมาพูดเรื่องนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือคดีชั้นสิบสี่นะคะ ของกรมราชทัณฑ์นะคะ เออ นี่สังเกตว่าคน คนที่เขาเอ่ออยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน หรือว่าอดีตกกปสในพรรคเอ่อรทสชนะคะ อาจจะหรือมีเจตจำนงไปในทิศทางเดียวกับรัฐบาลหรือไม่ หรือในทิศทางเดียวกับเอ่อราชทัณฑ์หรือไม่ อันนี้คืออาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นของข้าพเจ้าเพียงคนเดียวนะคะ ที่มีความคิดว่าทำไมกปปสอดีตกปปสหรือคนที่อยู่ในรัฐบาลณปัจจุบันพรรคต่างๆที่ร่วมรัฐบาล นี่คือเป็นสิ่งที่ร่วมกันคิดแล้วก็ร่วมกันสมคบคิดหรือว่ามีการโหวตหรือว่ามีการประชุมแล้วก็มีแนวเสียงที่ไปในทิศทางเดียวกันกับท่านนายกเศรษฐาหรือไม่ นะคะที่ เอ่อเห็นด้วยกับการที่จะให้นชชั้นสิบสี่นะคะ พักอาศัยซึ่งซึ่งคดีนี้เป็นคดีการเมืองนะคะแล้วก็เป็นคดีที่เอ่อเรียกว่ามีความเหลื่อมล้ำจากนักโทษการเมืองคนอื่นปกตินะคะ ซึ่งในฐานะที่คนที่อยู่ในวงการการเมืองนี่ก็อยากจะมีคำถามไปถามที่รทสชนะคะหรือว่า คือพรรคอื่นนะคะนี่คิดว่าด้วยผลประโยชน์ทางการเมืองต่างๆเนี่ยเขาก็คงไม่ออกมาพูดนะคะแต่ว่าคนที่ลาออกไปจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ไปอยู่รทสช นะคะยิ่งเป็นกปปสนะคะนี่ขอมีคำถามถามไปว่าเออ ท่านเคยต่อสู้กับความไม่ถูกต้องเรื่องพวกนี้นะคะกับพรรคสีแดงนะคะ ท่านตอนนี้คือท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะทำไมท่านถึงไม่มา call out ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์นะคะก็คือคุณจุรินทร์แล้วก็คุณเอ่อมาริกา นะคะคือช่วยออกมาพูดกันเพราะว่าหนึ่งคือเป็นฝ่ายค้านสองก็คือเพื่อความยุติธรรมแล้วก็ความเป็นธรรมในสังคมนะคะนี่คิดว่า อันนี้เป็นประเด็นที่เอามาชวนคิดกันว่าประชาชนทุกท่านคะท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะมีนชชั้นสิบสี่ นะคะหรือว่าคนที่ได้รับการประกันตัวออกมานะคะท่านมีความเห็นเป็นอย่างไรนะคะประเทศไทยเป็นของทุกคนนะคะเหมือนพรรคประชาธิปัตย์เป็นของทุกคน พอนี้ได้ฟังข่าวนี้นี่แล้วก็มีคนลาออกจากพรรครทสชนะคะนี่คิดว่ามันปลุกอุดมการณ์ในตัวนี้ว่าคนเรานะคะคุณจะต้องทำงานการเมืองหรือว่ามีหน้าที่ความเป็นประชาชนมากกว่าการดูทีวีหรือนั่งดูคนอื่นทำงานนะคะคุณต้องแสดงความคิดเห็นออกมาพูดในทิศทางที่ ถูกต้อง คุณธรรมแล้วก็ความยุติธรรม นะคะเราก็ต้องมาดูกันว่าเอ๊ะสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมถึงแม้ว่าน้องจะออกมาข้างนอกประเทศนะคะแต่น้องก็ยังตามติดตามดูข่าวอยู่นะคะว่ามันมีความเหลื่อมล้ำในสังคมและมีความ เอ่อ เรียกว่าสังคมนะคะได้รับความไม่ยุติธรรมกับทุกคน นะคะคนทุกคนควรจะมีความยุติธรรมในเรื่องนั้นๆนี่คิดว่าวันนี้เราต้องมาคุยกันนะคะคุยให้คิดกับนิชากรว่าสังคมที่คุณอยู่นะคะคุณเป็นประชาชนเหมือนกันแต่คนมีเงินมากกว่าคนที่อาจจะ ทำทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันเงินของเราภาษีของเรามาเนี่ย ที่มีคดีติดคุกแต่เขาไม่ต้องติดคุกแถมยังใช้เงินนั้น มาซื้อหรือว่ามา ทำให้ตัวเขานะไม่ต้องเข้าไปนอนในคุกอย่างเงี้ยมันถูกต้องหรือไม่ นะคะมันเป็นความถูกต้องในสังคมหรือไม่เราควรจะทำอย่างไรนะคะนี่คิดว่าเราควรจะมาเรียกร้องความยุติธรรมนะคะสิ่งใดถูกต้องว่าไปตามเนื้อผ้าสิ่งใดไม่ถูกต้องก็ควรจะมาพูดกันไม่ใช่นั่งเฉยๆอยู่แต่บ้านต้องออกมา call out ต้องออกมาพูดต้องออกมารวมตัวกันเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนนะคะคือเสียงที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นการล่ารายชื่อนะคะแสดงถึงความไม่เห็นด้วยในการที่ ให้นชชั้นสิบสี่นะคะ ไม่ต้องเข้าไปนอนในคุก หรือว่าไม่เห็นด้วยในการให้ประกันตัวของเอ่อคดีหนึ่งหนึ่งสองนะคะ หนูคิดว่าตอนนี้ก็เอาไปคิดกันนะคะ มีเวลาน้องก็พยายามจะออกมาพูดออกมา call out เพื่อ แสดงถึงความคิดเห็นแล้วก็สิ่งที่จะมาเป็นประโยชน์ในสังคม เพราะว่าระบบประชาธิปไตยก็คือพวกใครมากลากไปได้ประโยชน์ใครมีเงินก็ซื้อพวกได้นะคะ นี่คือประชาธิปไตยหรือไม่อาจจะใช่หรือไม่ใช่สิ่งที่เป็นขึ้น เกิดขึ้นในเมืองไทยคืออะไรวันนี้ลาไปก่อนเคยคิดกันนี้กันแล้วเจอกันที่ แบงคอกค่ะ